อันนี้จะมีเมนูโบราณโบราณนะคะ ภาษาเขมรของอีสานเขาเรียกว่าโบลิด อ่าโบลิดนะคะ ถ้าเป็นนั่นก็หรือจะโกยจะโกยลิดนะคะ ก็คือ เอ่อคุยแล้วก็มาเลียค่ะ แสดงว่าอร่อยแล้วถึงจิตใจถึงขาดอ่าต้องเลียไม้เลียมือกันเลยล่ะค่ะอ่าวัตถุดิบนะคะก็มีมะเขือพวงค่ะอ่าตามด้วยนะคะพริก หอมแล้วก็เทียมนะคะมาคั่วนะคะมาคั่วให้หอมเลยค่ะคั่วให้สุกนะคะ นี่คือวัตถุดิบทางนี้อ่าตามด้วยค่ะปลาทูปลาทูย่างนะคะคุณทาใส่แค่ตัวเดียวค่ะอ่าโบราณจริงๆค่ะนี่ค่ะ เป็นใบมะขามอ่อนนะคะมาหมกนะคะ มาหมก อ่าเราจะตำใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะปลาร้าสับพร้อมกะปินะคะ สูตรของครูทัศน์ก็จะใส่กะปิด้วยนะคะอ่าตามด้วยนี่ค่ะชูรสค่ะ เราจะใส่สักครึ่งช้อนชาค่ะ มาดูผักที่จะจิ้มนะคะโบราณทั้งนั้นเลยไม่ได้ซื้อค่ะ อยู่ตามริมรั้วนะคะ นี่คือผักหนามนะคะ ผักหนามนะคะ จะชอบขึ้นอยู่ตามริมคลองนะคะ แต่ตอนนี้ริมคลองไม่มีแล้วเอามาไว้ริมรั้วแล้วนะคะ อ่า แล้วก็นี่ค่ะอ่าบัวเปลี่ยมค่ะ ปลูกเองค่ะ อ่า อ่าฟักทองค่ะ แล้วก็มะเขือค่ะ นี่เป็นผัก ที่บ้านเองเลยทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะ อะไรบ้างค่ะ ขั้นแรกเลยค่ะ จะใส่ พริกขั่วลงไปตามก่อนนะคะ รับรองว่าอร่อยมากเลย ละเอียดแล้วนะคะนะคะก็ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตามด้วยอ่าปลาทูนะคะปลาทูย่างแกะเรียบร้อยแล้ว ค่ะตามด้วยอ่าใบมะขามอ่อน อ่าที่หมกแล้วนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว นี่สูตรนี้โบราณจริงๆนะคะ ของเก่าแก่นะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ก็ ละเอียดให้แหลกนะคะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ กรุบ ค่ะ ตามด้วย นะคะ ปลาร้าหมกปลาร้าสับที่หมกแล้วก็กะปิด้วยนะคะเพื่อความนัว อืมหอมค่ะ นี่คือเครื่องปรุง เข้ากัน ได้แล้วค่ะโบ๊ะลิดนะคะหรือตำมะเขือพวงนะคะใส่อ่า ปลาร้าหอม หอมมากเลยนะคะหอมปีกนิดๆนะคะปลาร้านะคะเนี่ย มะเขือสดๆจากสวนหลังบ้าน นะคะ ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ มาค่ะ อืมอร่อยมาก ข้าวหมดหม้อเลยค่ะเนี่ยคนคนสมัยก่อน จำเนี่ยแล้วก็ไปไร่ไปนาค่ะไปทานที่นาที่ป่าเนี่ยรสชาติสุดยอดเลยค่ะผักป่าสีข้ามค่ะ โบ๊ะลิดค่ะ ข้าวหมดหม้อแน่เลยค่ะวันนี้ ถ้าทานที่เสร็จแล้วก็สามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ทานวันหลังได้นะคะดูผักด้วยค่ะดูผักที่เราจะทานด้วยวันนี้ ค่ะวันนี้นะคะครูทัศน์จะพามาทานข้าวนอกบ้านค่ะ อ่าในเมนูป่าป่าแล้วก็ทานข้างๆป่าค่ะที่บ้านอ่า อ่ามีใครบ้างร่วมทานค่ะหมอสวงค่ะ หมอสวงป้าสำเริงค่ะ อันนี้แขนหักด้วย <laughs> อ่าแล้วก็ตัวเล็กๆนะคะอิคคิวซังค่ะ นะวันนี้นะคะ มาดูเมนูค่ะ
แซ่บมากแซ่บูมาก
อ่าเมน นะคะนี่นะคะ standby ข้าวไว้สองหม้อเลยนะคะ โบลิดค่ะมา แกงอ่าปลาอาวค่ะใส่ไข่มดแดงนะคะ
จองปลาเอา
อ้าวดูผักนะคะโอ้ยผักจากสวนในบ้านเลยค่ะฟักทองเหนียว เหนียวอร่อยมากอ่า บวบอ่อนค่ะมะเขือเปราะนะคะผัก อ่าน้ำลวกนะคะผัก อีร่ำหรือสมิทมินไตรลวกนะคะอ่าแล้วต้มปลาค่ะ โบลิดเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อร่อย
อร่อยอร่อย